ไปค่ะ วันนี้ไปสารภีกัน ที่สารภีมีบ้านสวนสองชั้นที่กว้าง สองร้อย กว่าตารางวาอยู่หลังนึงค่ะ อยากพาไปดู บ้านหลังนี้อยู่ใกล้ตลาดน้ำโท้งและเซเว่นดอนแก้ว ห้า นาที คิดซะว่าวันนี้แนนพามาเที่ยวแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ แนน All Property Chiangmai เรามาถึงหน้าบ้านหลังนี้กันแล้วค่ะ อยู่ตำบลท่ากว้าง อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ น้ำไม่ท่วม หน้าบ้านเป็นลำเหมือง หน้าบ้านนี่ติดถนนหลักของหมู่บ้านนะคะ ขับรถสวนเลนกันได้สบายค่ะ เข้าออกได้หลายทางด้วย นี้เราทำทางเข้าอะค่ะ ข้ามลำเหมืองเข้ามา บ้านหลังนี้จะมีบ่อน้ำนะคะ ถ้าคนทางเหนือคือจะห้ามกลบ ห้ามถม ห้ามปิด ต้องเปิดบ่อน้ำนี้ไว้ เดินเข้ามาเป็นถนนเทคอนกรีตตามแนวยาวเข้าไปจนถึงตัวบ้านนะคะ ตัวบ้านเป็นบ้านสองชั้นค่ะ สภาพยังใหม่เอี่ยมเลย เจ้าของสร้างไว้ประมาณ หก ปีค่ะ แต่ว่าไม่ค่อยได้อยู่อะค่ะ มีบ้านอีกหลังนึงอยู่ในเมือง แล้วก็ทำธุรกิจอยู่ในเมืองก็เลยต้องขาย เนื้อที่ดินเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมี สองร้อยสี่สิบหก ตารางวาค่ะ ตัวบ้านนะคะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ จุดเด่นหลักๆของบ้านหลังนี้เท่าที่เราสัมผัสแล้วก็มองเห็น เอาแบบตรงไปตรงมานะคะ หนึ่งก็คือที่ดินเยอะ สอง ทำเลใกล้ตลาดใหญ่ก็คือตลาดน้ำโท้ง ใกล้เซเว่นดอนแก้ว สาม ติดถนนสาธารณะแล้วก็ถนนกว้างด้วย รถสวนเลนกันได้สบายๆ ไม่ต้องเบียดกัน สี่ หลังบ้านติดคลอง อ่า อันนี้คือได้บรรยากาศแน่ๆ ห้า เปิดใต้ถุนบ้านโล่งกว้างค่ะ ปูกระเบื้องเต็มพื้นที่ หก มีห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำอยู่ชั้นล่าง แน่นอนอยู่แล้วค่ะ สะดวกสบายสำหรับผู้สูงอายุ เจ็ด ราคาไม่สูง ส่วนห้องครัวค่ะอยู่ชั้นล่าง กว้างด้วยนะคะ ทำ built-in เคาน์เตอร์ครัว ติดตั้งเตาแก๊สแบบฝังสองหัว แล้วก็ติดตั้งฮูดดูดควันให้เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ก็เป็นห้องน้ำที่อยู่ชั้นล่างนะคะ ติดกับห้องครัวใส่มุ้งลวดให้แล้วค่ะ อ่า พอเดินมาตรงนี้จะเป็นห้องนอนชั้นล่างค่ะ พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านนะคะ มากกว่า สองร้อยยี่สิบสอง ตารางเมตรค่ะ ห้องนอนเนี่ยมีทั้งหมด สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ เดี๋ยวเราพาขึ้นไปชั้นบนค่ะ ราวบันไดนี่ทำจากสแตนเลสนะคะ แข็งแรงทนทานอายุยืนนานใช้ได้หลายรุ่นเลยค่ะ พอขึ้นไปจะเป็นระเบียง ระเบียงหน้าบ้านนะคะ ระเบียงหน้าบ้าน ตรงเนี้ยเราขึ้นไปแล้วอะ ตอนแรกเราก็ เออ มันก็เป็นระเบียงปกติ แต่จริงๆแล้วมีวิวค่ะ อันนี้คือเป็นวิวที่แบบเราโหยหานะ ถ้าสมมติว่าจะอยู่บ้านพักตากอากาศหรือว่าพักผ่อนเนี่ยค่ะ วิวค่ะ วิวภูเขา เอาต้นมะม่วงตัดตัด อ่ะ ตรงปลายยอดออกนิดนึงค่ะ จะได้วิวภูเขา แบบเต็มตาเลย อ่า แต่นี่เจ้าของเขาคือคนเชียงใหม่อยู่แล้วค่ะ ไม่เห็นวิวกันบ่อยๆอยู่แล้วก็เป็นเรื่องปกติที่เขาไม่ต้องตัดต้นมะม่วงแต่เอาต้นมะม่วงไว้กินผลดีกว่า สารภีนี่แหล่งปลูกลำไยนะคะ ผลผลิตทางการเกษตร ถ้าคุณขับรถมาหน้าลำไย แล้วตอนเนี้ยที่เราถ่ายคลิปเนี่ยค่ะ เป็นฤดูกาลของลำไยค่ะ ข้างบ้านเนี่ยเขาก็มีลำไย ทุกบ้านน่ะจะมีต้นลำไยอยู่ หลังนี้ก็มีต้นลำไยเหมือนกันค่ะ เอาจริงๆนะ เราไม่ได้อวยคนสารภีนะคะ ใจดีมาก ไปที่ไหนเราก็เก็บกินได้เลย แล้วลำไยก็ปลอดสารพิษด้วย เข้าไปในบ้านกันดีกว่าค่ะ เจอห้องโถงใหญ่ก่อนเลย กว้างขวางค่ะ รับรองแขกบ้านแขกเรือน เพื่อนฝูงได้เยอะจริงๆ ปูเสื่อนอนตามสไตล์ไทยๆเราได้เลย เรามาเปิดดูห้องนอนที่หนึ่งกันก่อนค่ะ มีห้องน้ำในตัว ทุกห้องนอนนะคะ จะมีห้องน้ำในตัวทั้งหมด หน้าต่างห้องนี้เปิดดูวิวภูเขา ด้านหลังวิวสวน วิวคลองได้ มีสามวิวเลยค่ะ เฟอร์นิเจอร์ที่เห็นทุกชิ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเตียง คือที่ยกได้นะคะ เราไม่ได้ให้ด้วยค่ะ เราจะนำออก แต่ที่เราแถมให้ก็คือแอร์สองเครื่องในห้องนอนนะคะ ทั้งสองห้อง เครื่องทำน้ำอุ่น สาม เครื่อง ฝักบัวแบบ rain shower ห้องน้ำก็ปูกระเบื้องผนังเต็มพื้นที่ค่ะ ทั้งวัสดุสุขภัณฑ์ต่างๆที่ใช้ของคุณภาพทั้งนั้นค่ะ เพราะเริ่มแรกจะสร้างไว้เพื่ออยู่อาศัยเอง ดังนั้นนะคะ คุณมั่นใจได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อไปดูห้องนอนที่สองค่ะ ห้องนอนที่สองก็มีห้องน้ำในตัวอย่างที่บอกค่ะ มีแอร์ผนังติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้ว มีผ้าม่าน ในห้องน้ำติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่น ฝักบัว rain shower built-in ชั้นวางของติดผนัง ลวดลายการตกแต่งของกระเบื้องห้องนี้ก็ไม่เหมือนห้องเมื่อกี้นะคะ มาถึงห้องนอนที่สามค่ะ อยู่ฝั่งหน้าบ้าน มาดูห้องน้ำก่อนเป็นแบบไหนห้องนี้ ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นไว้เหมือนกันค่ะ ฝักบัว rain shower ก็ติดตั้งเหมือนกัน ห้องนี้ ห้องนี้ผสมผสานค่ะ มีสีขาว สีน้ำตาล อ๋อ ห้องน้ำทุกห้องนะคะ เราเห็นมีพัดลมดูดอากาศด้วยค่ะ อยากเห็นสวนรอบบ้านของหลังนี้แล้วใช่ไหมคะ ไปกันเลยค่ะ หลังบ้านมีโครงสร้างหลังคาไว้ด้วยค่ะ มุงกระเบื้องไว้ แต่ก่อนเคยเลี้ยงสัตว์ น่าจะเลี้ยงสัตว์นะคะ หรือว่าทำอะไรไม่แน่ใจ แต่ณปัจจุบันก็คือเป็นที่โล่งๆ ไม่มีอะไรแล้วค่ะ เราก็ใช้ได้ตามสบายเลยค่ะ อยากจะทำเป็นอเนกประสงค์อะไรได้หมด เจ้าของใหม่ซื้อแล้วอยากรื้อทิ้งก็ได้นะคะ สร้างใหม่แบบงามๆเลยค่ะ นั่งชิลริมน้ำได้เลย ด้านข้างฝั่งขวา ถ้าหันหน้าเข้าบ้าน จะทำเป็นโรงจอดรถค่ะ จอดรถมอเตอร์ไซค์ จอดรถเพื่อการเกษตร รถยนต์อะไรได้หมดเลย จุรถได้หลายคันมาก ส่วนด้านซ้ายฝั่งโน้นที่มองทะลุไป ฝั่งซ้ายจะเป็น เอ่อ สนามหญ้าค่ะ แล้วเป็นสนามหญ้าโล่งๆเลย สีเขียวเลย มีต้นอะไรบ้าง มาดูกันค่ะว่าในบ้านหลังนี้มีอะไรบ้าง มีต้นมะม่วงและหนึ่ง มะยมหน้าบ้าน ขนุนค่ะ ลำไย ส้มโอ กล้วย มะพร้าว มะนาว มะกรูด นี่ค่ะเดินระบบรดน้ำต้นไม้แบบนี้ด้วย นี่ค่ะพ่นน้ำขึ้นไปที่โคน โคนต้นไม้เนาะ ประหยัดน้ำเลยแบบนี้ มะกรูดร่วงเต็มเลย ดกมาก มะ มะนาวด้วยนะคะ มีมะนาวด้วย มะนาวลูกใหญ่ เป็น เป็นมะนาวแบบลาย มีถังสำรองน้ำเป็นแบบคอนกรีต สองถังใหญ่ๆเลยนะคะ แล้วก็น้ำระบบน้ำของที่นี่ก็คือเป็นน้ำประปาหมู่บ้าน อ่า ดูจะจบแล้วนะคะ เรามาบอกกันเรื่องของการเดินทางดีกว่าค่ะ การเดินทางนะคะ จะไปเซเว่น หรือว่าไปกาดน้ำโท้งอะค่ะ ประมาณ ห้า นาที หรือประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตรอะค่ะ ไปบ้านถวาย ไปเส้นหางดง ประมาณ สิบ นาที จะออกวงแหวนรอบสาม ตรงป่างิ้วก็ได้ค่ะ ว่า สิบสาม นาที ออกถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ไทยวัสดุ หรือดูโฮมเนี่ย เท่ากันเลยค่ะ คือ สิบห้า นาที สนามบินเชียงใหม่ ยี่สิบห้า นาที เราจะพาคุณไปเที่ยวตลาดน้ำโท้งกัน ของกินเยอะขนาดไหน ของสดของแห้ง คือทุกอย่างค่ะ ก่อนถึงตลาดน้ำโท้งก็จะเป็นตลาดเช้า เขาเรียกว่าตลาดวัดป่าเดื่อ จากที่คุณเห็นรายละเอียดบ้านทั้งหมดตามที่เราบรรยาย บ้านหลังนี้นะคะ ขายราคา ห้าล้านห้าแสน บาทถ้วน หากนี่เป็นอีกจุดมุ่งหมายของการซื้อบ้านของคุณนะคะ อยากได้บ้านที่ดินเยอะๆ มีพื้นที่ทำสวน มีสนามหญ้า และพื้นที่ใช้สอยอื่นๆ หลังนี้อาจจะตอบโจทย์ของคุณค่ะ ตรงยางเนิ้ง ตลาดยางเนิ้งอะค่ะ กำลังจะมี Community Mall ขึ้นมาใหม่ อาจจะออกคล้ายๆกับกาดฝรั่งอะค่ะ มี Lotus เค เอฟ ซี มี Dairy Queen ความเจริญก็เริ่มเข้ามาเรื่อยๆค่ะ แต่คุณซื้อบ้านในราคานี้ได้เนี่ย เราก็อยากจะแนะนำให้คุณมาดูก่อนค่ะ สนใจนะคะ โทรมาที่ All Property Chiangmai ค่ะ ศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า สาม สอง สี่ เก้า หก เรายินดีพาคุณชมบ้าน และให้บริการสินเชื่อให้กับคุณฟรีค่ะ สิ่งที่เราคำนึงถึงอยู่เสมอก็คือ การตัดสินใจที่ดี เริ่มจากข้อมูลที่ถูกต้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามแล้วก็ชมบ้านในหลังต่อๆไปของเราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ เราตั้งใจทำมากๆค่ะ ทุกๆคลิป เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ